ดาบิด เดเคอามือกาวว่างงานเลือดกระทิงดุส่อแววชวดย้ายไปร่วมทีมในฝันเมื่อครั้งอดีตแม้ตอนแรกเหมือนมีโอกาสหลังหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนที่กำลังไร้สังกัดอยู่ในเวลานี้หลังหมดสัญญากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษส่อแววพลาดย้ายไปร่วมทีมในฝัน เมื่อครั้งอดีตอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมดังแห่งศึกลาลีกาสเปนแม้ตอนแรกเหมือนมีโอกาสก็ตามทีเนื่องจากติโบกูเตาผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมได้รับบาดเจ็บหนักยอดทีมแห่งถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวออกแถลงการเมื่อวานที่ผ่านมาว่า ติโบกูเตาได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมซึ่งเสียหายหนักถึงขั้นที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดและนั่นอาจส่งผลให้อดีตมือกาวสิงโตน้ำเงินครามเชลซีวัย สามสิบเอ็ด ปีต้องพักยาวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หรืออย่างเร็วสุดน่าจะกลับมาเฝ้าเสาได้ในเดือนเมษายนปีหน้า เดิมทีนั้นมีชื่อของดาบิด เดเคอาถูกเชื่อมโยงว่าจะเข้ามาเสียบแทนและโอกาสครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นโอกาสอันดีมากดีมากเมื่อดาบิด เดเคอาเป็นอิสระจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสามารถย้ายมาร่วมทีมได้แบบฟรีๆ ทว่าอย่างไรก็ตามมีรายงานคาร์โลอันเชลอตติกุนซือชาวอิตาลีเป็นคนสั่งให้ทีมเจรจาซื้อขายนักเตะเบรกดีนี้ด้วยตัวเองและสั่งล่าตัวยาซีนโบโนนายทวารของเซบีย่าทีมคู่แข่งร่วมลีกแทน